นี่คือจิตวิทยาสายมืดในการทำให้คนคิดถึงคุณและภาวะพะวงถึงคุณตลอดเวลา มันคือเทคนิคของ push and pull ครับนั่นคือการผลักและการดึง คือเวลาที่เขาให้ความสนใจคุณเนี่ยให้คุณก็ให้ความสนใจเขาแบบสุดๆเลยนะครับดูแลเอาอกเอาใจแบบสุดๆครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่เขาเริ่มเงียบให้คุณเงียบด้วยเหมือนกันครับคุณไม่ต้องสนใจกลับมาโฟกัสในชีวิตของตัวเองครับแต่เวลาเขาเข้ามาในชีวิตก็ให้คุณ act art กับเขาเนี่ยใส่ใจแบบสุดๆดีแบบสุดๆแต่พอเขาถอยเนี่ยให้คุณถอยออกมาเช่นเดียวกันครับสิ่งนี้เนี่ยมันทำให้อีกฝ่ายรู้สึกเอ๊ะสงสัยว่าทำไมเวลาเขาห่างทำไมคุณไม่ตามนะครับมันทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าหรือคุณมีคนใหม่หรือคุณมีคนอื่นเอ๊ะแต่ว่าเวลามาคุยกับคุณเนี่ยแต่คุณก็คุยดีด้วยเนี่ยมันทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่ามันมีความสับสนในอารมณ์ครับและมันทำให้อีกฝ่ายรู้สึกสับสนว่าคุณเป็นยังไงกันแน่และจะตามติดชีวิตของคุณมากขึ้นตามดูชีวิตของคุณมากขึ้นและภาวะพะวงชีวิตของคุณมากขึ้นครับ เรื่องนี้ครูคมสอนไว้ในคอร์สพลิกสถานะ ราคาเต็มเนี่ย 8,900 บาท คีย์สำคัญที่คุณขาดไปทักษะสำคัญของคนมีความรักที่เขาไม่เข้าใจครับบางคนเนี่ยหมดเงินไปเป็นแสนครับหวังว่าจะได้รับความรักกลับมาครับแต่มันก็ไม่เป็นดังใจคิดครับวันนี้มีเคสหนึ่งปรึกษาครูคมหลังบ้านครับให้เงินเดือนละ 40,000 ครับหวังว่าเขาจะรักเรามากขึ้นครับช่วยปลดหนี้ปลดสินทุกสิ่งทุกอย่างครับแต่สุดท้ายก็ไม่เป็นดังใจครับเงินที่คุณโยนลงไปทั้งหมดเท่ากับศูนย์ครับเขามองว่าคุณคือตู้ ATM สาธารณะ แฟนมีเงินเดือนเนี่ย 20,000 พอคุณไม่เข้าใจจิตวิทยากลายเป็นว่าเขาเอาเงินเดือนนี้ไปให้มือที่3หมดเลยครับ5 เดือนก็100,000แล้วนะครับเงินจำนวนนี้ของแฟนของเรานะตกไปอยู่กับมือที่3แทนที่มันจะเป็นเงินทุนในการส่งลูกคุณเล่าเรียนต่างๆจนถึงจบปริญญาได้เลยนะบางคน ยอมขายที่ขายทางขายไร่ขายนาทรัพย์สินมรดกต่างๆของตัวเอง เพื่อมาสร้างชีวิตอยู่กับแฟนคิดว่ามันจะต้องอยู่กันตลอดรอดฝั่งแต่ปรากฏว่า สุดท้ายจับได้ว่าแฟนมีมือที่3มันยังคุยอยู่กับแฟนเก่าของมันมันยังแอบคบกับคนโน้นคนนี้คบอยู่กับที่ทำงานเดียวกันของมันนู่นนี่นั่นต่างๆบางคนมาเป็นล้านครับสุดท้ายเหลือ0 บาทราคาเต็มเนี่ย 8,900 บาทครับโปรพิเศษเฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับ เพียง 1,990 บาทครับเฉพาะ5ท่านแรก ที่สมัครครูคมมีโบนัสครับคุณจะได้วิดีโอพิเศษครับมูลค่า 3,900 บาทครับคือ 11 จิตวิทยาปั่นหัวมือที่3ครับอันนี้ฟรีครับ โดยเฉพาะคนที่แฟนเริ่มลดสถานะเริ่มมีมือที่3อันนี้บอก step by step ว่าคุณควรทำอะไรบ้าง และจะมีวิดีโอพิเศษครับ7จิตวิทยาแก้ปัญหาแฟนดองแชทคนที่แฟนไม่ค่อยตอบแชทไม่ค่อยอ่านแชททำไงให้เขาตอบเร็วๆนะครับทำไงให้คนอยากทักกลับมาหาคุณครับ มูลค่า 3,900 บาทครับ อันนี้ ฟรีครับ และไม่พอครับครูคมแถมอีบุ๊ก100ประโยคพูดให้ตัวเองดูมีค่า จำไว้ครับว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่าง คนพูดไม่เป็นก็จะเสียทุกอย่าง มูลค่าอันนี้ 1,990 บาทครับ 1 เล่มครับ โดยมูลค่าทั้งหมดของแถมเหล่านี้ของแถมพิเศษเนี่ยนะครับ 9,700 บาทครับ อันนี้แถมฟรีแพ็ค3นี้แถมฟรีเฉพาะย้ำนะครับ คนที่ CF ในไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับ เฉพาะ 5 ท่านแรกนะครับ